สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน โดยเฉพาะที่ท่านที่ติดตาม ในช่องของบ้านสวนสองเรานะครับ วันนี้ บ้านสวนสองเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ฝนหมดไปนะครับตอนนี้ก็ จะมาคลิปนี้จะแนะนำเกี่ยวกับการ ขยาย ดินรอบโคนทุเรียนนะครับเพื่อให้ ได้มีการเจริญเติบโตของราก อันนี้คือทุเรียนที่ผมปลูกเอาไว้นะฮะ ทุเรียนได้น่าจะเกือบปีละ ช่วงที่ผ่านมาประสบปัญหาเรื่องเพลี้ยเรื่องอะไรเชื้อราไฟทอปโซล่าต่างๆนะครับ อันนี้คือ เนินดินเดิมๆนะครับที่ทำเอาไว้นะครับ ไม่เพียงพอกับการเจริญเติบโตของทุเรียนในในขาในต่อไปนะครับก็จะต้องทำการ ขยายโคน ขยายรอบโคนเอาดินมาเพิ่มโคนให้ ได้ใหญ่ขึ้นแล้วก็รากเขา ซึ่งเป็นรากฝอยนั้นจะได้ หากินเพิ่มเติมได้ ครับ วันนี้ก็มีลูกๆมาคอยช่วยเหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูลักษณะของดินที่ที่เตรียมเอาไว้นะครับว่า ผมได้เตรียมดินอะไร <coughs> ไว้สำหรับ โคนทุเรียนนะครับอันนี้เป็นสต็อกดินที่ ที่ซื้อเข้ามานะครับ เป็นหน้าดินนะฮะก็แถวเมืองจันทร์จะมีขายเยอะ อันนี้ก็เป็นลักษณะหน้าดิน ที่เราจะต้องนำไป นะ เสริมโคนทุเรียนนะดินก็จะมีความร่วนมีความโปร่ง เป็นโพรงอากาศเหมาะแก่การที่จะ ให้รากฝอย นั่นได้แทรกซึม ลงไปหา หากินได้นะครับ นี่ฮะอันนี้ก็จะนำไป <coughs> เสริมโคนทุเรียนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรา จะทำการเสริมโคนทุเรียนแล้วจะดูซิว่าลักษณะของโคนทุเรียนโคนทุเรียนที่ ขยายใหม่นั้นจะมีลักษณะใด นี่คือ สภาพของเนินดินนะฮะ เนินโคนทุเรียนที่เราเอา ดินมา ล้อมโคนขยายโคน เพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะใหญ่ขึ้น ขยายด้านข้างนะครับ ตรงโคนเราไม่ไปยุ่งไม่ไปแตะฮะเพราะฉะนั้น ก็ ต้นก็จะเสมอ นะฮะอันนี้สีดำๆก็คือเป็นเรื่องเป็น ปุ๋ยคอกนะปุ๋ยคอก เราก็ไม่ไปยุ่งที่โคนเขา ขยายให้มาน่าจะกว้างอยู่ประมาณนักสองเมตรสองเมตรครึ่งได้นะฮะ โดยโดยปกติแล้วเนี่ย โคนทุเรียนเขาจะ ที่มาตรฐานก็จะอยู่ที่ประมาณสี่เมตรถึงห้าเมตรด้วยกันนะฮะ ความสูง จากโคนลงมาข้างล่างนี่ประมาณสักห้าสิบ หกสิบเซน นี่นะครับหลังจากที่เสร็จแล้วนี่เพราะรากของของทุเรียนเนี่ยเขาจะแผ่ไปด้านข้างเพราะว่าเขาจะใช้ เอ่อรากแก้วเออลอกโทษรากฝอยนะฮะ รากฝอยมาหากินด้านข้าง รอบๆเนินทุเรียนที่เราลงไปใหม่นะเนี่ยลูกๆก็มาช่วยเห็นไหม เออนะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็จะเอาฟางเนี่ย มากบโคน มากบ เพื่อให้ รักษาความชื้น ในช่วงหน้าร้อนนะฮะหน้าร้อนเนี่ยแล้งร้อนจัดแล้วก็ทุเรียนอาจจะมีปัญหาเรื่องขาดความชื้นได้อันนี้คือ อีกอันหนึ่งฮะอีกต้นหนึ่งที่เราทำเสร็จแล้ว เห็นนะฮะโคนก็ ก็ขยายออก ด้านข้างโดยรอบ สามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็ส่วนโคนนั้นไม่ต้องมายุ่งนะหลังจากนั้นแล้วก็เอา เอาฟางมาคลุมแล้วก็เปิดน้ำ ให้ความชื้นให้ชุ่มชื้นครับ ครับอันนี้คือภารกิจของของการขยายโคนทุเรียนในช่วงหน้าร้อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องทำ ดำเนินการปรับปรุงขยายโคนทุเรียนไป ทั้งแปลงนะ ที่แปลงนี้ก็ด้านล่างนี่อยู่ที่สามสิบต้นด้วยกันนะครับ ก็วันสองวันนี้คงทำดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ ในช่องบ้านสวนสองเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับแจ้งเตือนกันเผื่อ ทางบ้านสวนสองเรามีคลิปอะไรใหม่ๆนะครับก็เป็นแพเป็นแฟนกันนะมีอะไรที่จะคอย คอยแนะนำหรือคอมเมนต์อะไรต่างๆก็ช่วยกันนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นเกษตรกรมือใหม่ ด้วยนะครับก็มีบางท่านเพื่อนๆเป็นแฟนคลับ ก็ให้คำแนะนำเรื่องการการดูทุเรียนการดูแลทุเรียนมาก็ขอขอบคุณไว้นะครับ ครับบ้านสวนของเราวันนี้ก็คง ลาท่านไปเพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกับคลิปต่อไปของบ้านสวนของเรา ขอบคุณและสวัสดีครับ